กราบสวัสดี เอฟ ซี ของลุงพลทุกคนนะคะ แล้วก็ เอฟ ซี ของนางฟ้าทุกคนนะคะ วันนี้ขอมาพูดถึงไอ้โป้งเหน่งเนี่ยค่ะ ไอ้ทนายเก้าสลึงเนี่ยนะคะ ถามว่าอยากพูดถึงมันไหม ไม่อยากพูดเลย อยากจะมองมันเป็นธาตุอากาศมากกว่า เพราะว่าทุกวันนี้สมองของมัน error ไปหมดแล้ว พยายามที่จะสร้างกระแส พยายามที่จะสร้างประเด็นทุกอย่าง พยายามที่จะเล่นรวมพลคนจังไรนะคะ รวมพลคนจังไรนะคะ พยายามที่จะออกมาใส่ร้ายป้ายสีชัยพลวิภานะคะ เออ เห็นไหมคะ จะเล่น อ่า อาจารย์นะคะ จะเล่นทนายอุทัยนะคะ จะเล่นทนายอุทัยคิดดูแล้วกันนะคะ นะ ทนายอุทัยเนี่ย เขาไม่ได้พูดอะไรนะ ทนาย อ่า นิทัศน์ ท่านเป็นคนพูด มึงนี่โง่ มึงนี่ต้องการเอา อ่า ทนายอุทัยนะ เขาออกทุกคนเนี่ย เขามีความคิดเป็นของตัวเอง เขามีช่อง ทนายอุทัยก็มีช่อง ทนายนิทัศน์ก็มีช่อง เขาสามารถออกมาพูดได้ ไม่ได้ไปเดือดร้อนอะไรกับลุง ไม่ได้เดือดร้อนอะไรกับป้า เขาสิ่งที่เขาพูดเขาก็ต้องรับผิดชอบเอง ไม่ว่าจะทนายอุทัยหรือทนายนิทัศน์ ฮะ มึงเป็นบ้าอะไร ถามมึงหน่อย เล่นเขาไปหมดทุกคน ตั้งแต่เรื่องฟอกเงินแล้ว ไปถึงไหนแล้วเรื่องฟอกเงินน่ะ ฮะ แล้วก็เอาคนเนี่ย นะ เอาคนมา มา มา มาเล่นลุงพลเนี่ย ที่หน้าศาล รวมพลคนจังไรของพวกมึงอ่ะ ฮะ แล้วเป็นยังไงบ้าง ถามหน่อยสิ เป็นยังไง นะ พยายามจะทำความเลวความชั่วทุกอย่าง นะ ทำแล้วมันได้อะไรวะ กูถามหน่อย ทำไมมึงไม่หันไปดูลูกมึงบ้างอะ ลูกมึงอะ ลูกชายอะ เขาจะอายขนาดไหน สิ่งที่พ่ออย่างมึงอะเป็นคนทำเนี่ย นะ พ่อคนเดียวไม่ว่า นี่แม่อีกนะ โห รวมมือรวม รวมมือรวมใจกันเลยนะ ทั้งสองคนผัวเมีย ละอายกันบ้างหรือเปล่าฮะ ทำความชั่วเนี่ยละอายกันบ้างหรือเปล่า ฮะ แกล้งก็สารพัด แกล้งก็สารเพ เป็นยังไงล่ะอีกุลาน่ะ อีกุลาเขาไม่เอามึงอ่ะ เป็นไงบ้าง อายไหมล่ะ แม่ครับ เอ่อ ถ้าแม่ฟังอยู่นะ แม่ช่วยตอบผมหน่อยนะครับ อย่างนั้นอย่างนี้ เขาไม่เอาหรอก เขาจะเอาไปทำอะไร ไปทำปุ๋ยหรือ ขนาดอีกุลาเขายังไม่เอามึงเลยนะ ภาษาอะไร มึงพยายามที่จะไปเรียก เอฟ ซี รวมพลคนเหี้ยอย่างพวกมึง พยายามที่จะไปรวมพลเพื่อที่จะแย่ง เอฟ ซี นี่คือสันดานของพวกมึง ตั้งแต่แรกกูก็รู้แล้วว่าพวกมึงต้องการใครกับไอ้ ไอ้ ไอ้ ไอ้หัวล้าน ผีทองเหลือง มันก็ต้องการ เอฟ ซี อยู่แล้ว ไอ้เจ้าคนนั้นน่ะ นะ ต้องการ เอฟ ซี อยู่แล้วตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว อยากจะเอา เอฟ ซี ของฝั่ง ฝั่งเหี้ย นะแต่ตอนนี้ก็เฮี้ยเฮี้ยรวมกัน นะคะเฮี้ยกับตะกรวดก็รวมกัน เออนั่นแหละ นะพยายามที่จะสร้างกระแสพยายามที่จะสร้างประเด็นพยายามที่จะนะจัดการกับลุงพลให้ได้ กูจะบอกให้นะ มึงยิ่งทำกับลุงพล ลุงพลยิ่งได้สิ่งดีๆกลับคืนมาหา เข้าใจไหมมึงยิ่งใส่ร้ายป้ายสีความดีตรงนั้นยิ่งทำให้คนสงสารกันทั้งประเทศ ให้คนเห็นอกเห็นใจทั้งประเทศพลาดแล้วล่ะพวกมึงไอ้เก้าสลึงไอ้โง่ นะแล้วก็อีลาตาย นะพวกมึงจำใส่สมองไว้ด้วยนะ และอีอะไรนะอีรูสีรูส้วมน่ะพวกของมึงอ่ะที่กำลังกัด อาจารย์นิทัศน์อยู่ตอนนี้นะ พวกมึงไม่มีปัญญาเล่นอะไรหรอก นะออกมาเล่นออกมาด่าเขา ออกมาวิพากษ์วิจารณ์ใส่เขา ทั้งๆที่พวกมึงชั่วแจ้งความทุกอย่าง นะแจ้งความคดีนู้นคดีนี้ มาเรียกร้องความเห็นใจมาเรียกร้องสิ่งที่ตัวเองทำให้กับลุงว่าเออไม่เคยตอบแทนอะไรตัวเองตอบแทนอะไรมึงก็ได้เงินไปกับลุงพลทำคดีทุกคดีลุงพลก็ให้เงินมึงทุกบาททุกสตางค์ นะไม่มึงเก้าบาทเฉพาะกับพวกยูทูบเบอร์เท่านั้นที่มึงจะให้ เออแต่ลุงพลมึงเรียกเต็มอัตรา นะและมึงยังมาหาว่าลุงพลเนี่ยนะไม่ให้ความสำคัญกับมึงมึงบอกว่าลุงพลเนี่ย เออคล้ายๆบอกเป็นหนี้บุญคุณมึงว่างั้นเป็นหนี้บุญคุณทั้งๆที่เขาก็ให้เงินมึง นี่คือหนี้บุญคุณกับมึงหรือ นะคนเร็วๆคนชั่วๆอย่างมึงนะไอ้เก้าสลึงไม่มีใครเขาอยากจะสนใจแล้ว นะไม่ว่ามึงจะว่าคดีความคดีความเก่าๆนะเห็นไหมเขาแคนเซิลจนหมดแล้วเพราะว่ามึงเพราะอะไรมึงทำคดีพลาดทุกคดี พลาดแค่คนเดียวไม่ว่าพลาดเกือบทุกคน เออแล้วอย่างนี้จะทำมาหาแดกอะไรแล้วมาทำตัวเหี้ยๆอย่างนี้อีกเนี่ย แล้วถามหน่อยว่า ใครเขาจะไปไอ้นี่ ใครเขาจะไป ฮะเขาจะไปจ้าง ถ้าทำตัวดีๆเขาก็จ้างอยู่หรอกแต่นี่พยายามที่จะใส่ร้ายชัยพลวิภารวมแก๊งนะคะจะไปเรียกร้องนะเรียกร้องยูทูบเบอร์ที่อยู่หน้าศาล หาว่าเกะกะจราจรขัดขวางจราจร เอาเหี้ยไปหมด นะเอาทุกอย่าง นะกีดขวางจราจรมันกีดขวางตรงไหน นะเอาทุกดอกเอาทุกเม็ด นะเขาผิดนิดผิดหน่อยแม่งแบบโอ้โหเตรียมตัวเข้าไปเลยเตรียมตัวที่แบบว่าโอ้ยพอชัยพลพูดผิดปุ๊บเนี่ยมุดเข้าไปเลยนี่แค่ทนายนิทัศน์ออกมาแสดงความคิดเห็น แต่มึงก็ไปลงที่ทนายอุทัยมันแสดงว่ามึงต้องการเล่นทนายอุทัยมึงนี่ชั่วมากๆเลย คนอย่างมึงอะนะจะบอกให้นะมันเทียบกับทนายอุทัยไม่ได้ นะอย่าไปเล่นเขาเขาชนเขายอมชนกับมึงอยู่แล้วล่ะเอาสิ ฮะไอ้เก้าสลึงไอ้ปัญญาอ่อนมึงอะไม่มีดีหาเหวอะไรเลยตอนนี้กูจะบอกให้ มึงไม่เหลือความเป็นคนแล้ว หัดสงสารครอบครัวหัดสงสารลูกตัวเองบ้างว่าเขาจะก้าวเดินอนาคตของตัวเองไปยังไง นะเออคนมองลูกของตัวเองเป็นยังไงใส่ใจบ้างสิลูกของตัวเองเนี่ย นะไม่ใช่แบบเห็นไหมชัยพลวิภาเนี่ยพวกมึงมาใส่ร้ายป้ายสีเขาเนี่ยลูกเขาสองคนเป็นยังไงบ้างมันก็ไม่ได้แตกต่างกับมึงตอนนี้ ถ้ามึงยิ่งทำตัวเหี้ยๆลูกของมึงล่ะ มึงลองไปคิดถึงสภาพลูกมึงสิเขาจะมีการอับอายขนาดไหนเขาจะอับอายขนาดไหน ใช้สมองหน่อยสินะ ไอหัวไฟฉาย นะไอ้โป้งเหน่ง กูจะบอกให้นะระวังนะกรรมมันจะตามสนองมึงไม่เร็วนี้แหละกูจะบอกให้